สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ จะพามาดูโซล่าเซลล์ในช่วง สิบนาฬิกานะครับ หรือว่าช่วงสี่โมงเช้า วันนี้แดดไม่แรงนะครับ แดด แดดท้องฟ้าไม่แรงนะครับครึ้มๆมันจะมีเมฆฝน ครับไปดูช่วงสี่โมงเดี๋ยวไปดูว่าผมใช้อะไรอยู่ตอนนี้ผมใช้ อันนี้แผงทั้งหมด เก้าแผงนะครับ ที่เห็นอยู่ตรงหน้านี่คือสี่แผง แผงขนาดสามร้อยสามสิบวัตต์นะครับ อยู่บนหลังคาอีกห้าแผง ตรงนู้นแล้วก็ ตรงนี้อีกสี่ต่ออนุกรมกันไปเข้า ตัวระบบอ่าเป็น on grid นะครับ เป็นตัวใช้เป็นตัวโซฟายี่ห้อโซฟานะครับ สามจุดสาม เค ครับต่ออนุกรมกัน พ่วงกันทั้งหมดเก้าแผง ตอนนี้ผมได้ทำการซักผ้านะครับ เดี๋ยวพาไปดูที่เครื่องซักผ้านะครับ ว่าทำงานอยู่ ตอนนี้คือปั่นผ้าซักผ้าอยู่นะครับ เครื่อง ทำงานอยู่ อันนี้ก็ปั่นผ้าอ่า ก็ไปมันก็ใช้ฟรีนะครับ อันนี้คือพลังงานผลิตได้มาเพียงพอ เดี๋ยวจะพาไปดูว่าผลิตไฟได้เท่าไหร่แล้วเหลือเท่าไหร่ อ่า ตัวนี้ก็คือปั่นอยู่ เครื่องซักผ้าทำงาน เดี๋ยวไปดูข้างในกันนะครับ มีเครื่องซักผ้าแล้วก็ตู้เย็นนะครับ ตู้เย็นคอมเพรสเซอร์ยังเดินอยู่นะครับ ตอนนี้ ได้ยินเสียงไหมครับ อ่ะเสียงคอมเพรสเซอร์ยังเดินอยู่ คอมเพรสเซอร์ทำงาน เดี๋ยวมาดูที่หน้าจอ อ่าเห็นไหมครับ ด้านซ้ายตรงกลางนะครับ อันนี้ผมเปิดโหมดไม่ให้ย้อนนะครับ เปิดโหมดการย้อนไว้ก็ ทำงานอยู่แบบ ห้าจุดสามศูนย์ นี่คือผลิตไฟได้พอนะครับ ที่ใช้โหลดอยู่ เดี๋ยวมาดูหน้าจอกัน หน้าจอตอนนี้ไฟผลิตออกมาได้ อันนี้หมายถึงว่ามันจะผลิตไฟตามโหลดนะครับ โหลดผมใช้อยู่หนึ่งร้อยแปดสิบวัตต์นะครับเนี่ย ศูนย์จุดหนึ่งแปด ศูนย์จุดหนึ่งเก้า เนี่ย โหลดก็ใช้อยู่ ไม่เกินสองร้อยวัตต์นะครับ ตู้ตู้เย็นหนึ่งร้อยเครื่องซักผ้าหนึ่งร้อย ประมาณนั้นนะครับอ๋อมันจะมีเราเตอร์เน็ตด้วยประมาณสามสิบวัตต์ก็รวมกันอยู่ไม่เกินหนึ่งร้อยเก้าสิบวัตต์นะครับเนี่ย อ่าเดี๋ยวผมจะปิด ปิดโหมดกันย้อนนะครับ เพื่อที่จะดูว่าไฟผลิตออกมาได้เท่าไหร่ อ่าเดี๋ยวจะกดให้ดู ตอนนี้แผงนะครับผลิตไฟออกมาได้สองร้อยแปดสิบเจ็ดโวลต์ สองจุดแปด แอมป์เอาตัวนี้คูณกันนะครับ มันจะเป็นกำลังวัตต์ที่ผลิตได้นะครับ แล้วมาบวกลบ ค่าสูญเสียอยู่ในตัวก็จะได้เป็นเท่านี้ ตอนนี้แผงผลิตไฟได้ทั้งหมดแปดร้อยวัตต์นะครับ ศูนย์จุดแปดศูนย์ กิโลวัตต์ ก็เท่ากับแปดร้อยวัตต์นะครับที่แผงผลิตได้ในช่วงที่ไม่มีแดดนะครับสิบ สิบโมงเช้า สิบโมงเช้าเลยนะครับ ผลิตได้แปดร้อยผมใช้ไฟไปอยู่ สองร้อยนะครับก็เหลืออยู่หกร้อยนะครับหกร้อยเก้าวัตต์เห็นไหมครับด้านตรงกลางสี่เหลี่ยมไอ้ด้านกลาง ซ้ายมือ ไฟจะเหลืออยู่ หกร้อยวัตต์นะครับก็สามารถ เปิดพัดลมอ่า อันนี้พัดลมก็ยังทำงานอยู่นะครับเมื่อกี้ลืมบอกไปรวมรวมกันผมใช้ไฟอยู่สองร้อยวัตต์นี่เห็นไหมพัดลมหมุนอยู่ ครับ นี่นะครับอันนี้ปิดโหมดการย้อนไว้เพื่อที่จะดูว่าไฟผลิตได้เท่าไหร่เหลือเท่าไหร่นะครับ อันนี้ก็จะมีสายมาเข้าที่ตัวเครื่อง เป็นสายเส้นนี้ สำหรับเครื่องรุ่นนี้นะครับเป็นขนาด สามจุดสาม กิโลวัตต์ ก็ใช้มาอยู่ สองปีแล้วนะครับ ก็ไม่มีปัญหาอะไรเช้าทำงานปกติเย็นก็ดับปกติ หยุดการทำงานเมื่อไม่มีแสงแดดนะครับหรือว่าไฟฟ้าดับ ตัวนี้มันก็หยุดการทำงาน ที่แผงนะครับแผงก็สองแผงอ่าไม่ใช่แผงสองแผงแผงต่ออนุกรมกันก็เป็นสายเหลือสายอยู่สองเส้นมาเข้าที่ตัว ชุดเบรกเกอร์ครับมีฟิวส์มี surge แล้วก็เบรกเกอร์ ดี ซี ฝั่งนี้จะเป็นของการไฟฟ้าเป็นไฟ เอ ซี นะครับอ่ามี surge แล้วก็มีเบรกเกอร์ แล้วก็จ่ายออกมาจาก อ่าอันนี้ออกจากตรงนี้มาเข้าที่ตัวเครื่องที่ตัวเครื่องก็จะมี Wi-Fi ให้ดูนะครับตรงนี้เป็นตัว Wi-Fi เอาไว้เกาะกับสัญญาณอินเทอร์เน็ตของเรา ในบ้านนะครับเกาะกับสัญญาณเน็ต เราสามารถดูผ่านแอปได้ว่าใช้ไฟ เวลาเท่านี้ใช้ไฟอยู่ประมาณนี้ นะครับมันจะมีกราฟให้ดูให้ขึ้นดูนะครับ อันนี้ก็ทำงานแบบซักผ้าตู้เย็นเปิดพัดลมได้สบายๆนะครับแปดร้อยวัตต์ แต่ถ้าถึง อ่าเก้าร้อยเนี่ย run แอร์ได้นะครับ run แอร์แบบว่า ใช้ไฟโซลาร์เซลล์อย่างเดียวแต่ถ้าจะ เปิดแอร์ตอนนี้ก็เปิดได้นะครับแบบจะจะดึงไฟบ้านมาแค่ อ่ามันไฟผมเหลืออีกหกร้อยมันก็จะดึงไฟบ้านมาแค่สามร้อยวัตต์นะครับถ้าเปิดแอร์ด้วยคือใช้ทุกอย่าง เพราะว่าวันนี้มันไม่มีแดด นะครับ เนี่ยผลิตไฟได้แปดร้อยวัตต์ แต่ส่วนไฟตรงนี้ อ่าเหลืออีกหกร้อยถ้าเราจะเปิดแอร์ก็ดึงไฟ จากการไฟฟ้ามาอีกสามร้อยมาช่วยกันนะครับคือผสมไปแล้วก็ ก็จากที่หม้อจะหมุนเร็วก็กลายเป็นว่าใช้แค่สามร้อยวัตต์นะครับอย่างเปิดแอร์กินสามร้อยวัตต์ก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับ สำหรับวันที่ไม่มีแดด ครับ แต่ถ้าหกร้อยวัตต์นี่คือสามารถหุงข้าวได้นะครับหุงข้าวได้เลยหม้อหุงข้าวไฟฟ้าแล้วก็ประมาณหกร้อยวัตต์ ถ้าแบบทำพร้อมกันเลยอันนี้หมายถึงทำพร้อมกันนะครับเปิดพัดลมตู้เย็น ซักผ้าให้อยู่ใน rate นี้ วันที่ไม่มีแดดนะครับแต่ว่าวันไหนถ้ามีแดดนะช่วงนี้ไม่ต้องห่วงนะครับผลิตไฟได้เหลือๆเลย เป็น หนึ่งพัน กว่าวัตต์เลย อันนี้ ได้แปดร้อยกว่าก็จะขึ้นมาเก้าร้อยนะครับเนี่ย แต่ว่าแดดพอมีแดดที่มีความเข้มข้นของแสงขึ้นมาหน่อยก็จะเริ่มสะสมพลังขึ้น กำลังแอมป์เพิ่มเนี่ยจะได้เกือบเก้าร้อยวัตต์เลยนะครับเนี่ย เก้าร้อยวัตต์นี้ก็เปิดแอร์ได้เลยตอนนี้วัตต์ที่เหลือได้มาเพิ่มอีกจากเมื่อกี้หกร้อยนะครับอันนี้มาเป็นเจ็ดร้อยแล้ว นะครับ อ่าเห็นไหมมันจะขึ้นมาเริ่มมาขึ้นมาอีกร้อยวัตต์เมื่อกี้ เจ็ดร้อยวัตต์นี่ถ้าเปิดแอร์ก็ อ่าจะดึงของการไฟฟ้ามาแค่สองร้อยวัตต์เองนะครับหมายถึงเปิดแอร์ หนึ่งหมื่นสองพัน บี ที ยู แอร์ หนึ่งหมื่นสองพัน บี ที ยู ก็กินอยู่เก้าร้อยวัตต์นะครับเป็นแอร์ fixed speed ผมลอง test ดูแล้ววัดกระแสดูแล้ว อ่าวัดกำลังวัตต์ดูนะครับให้เปิดดูด้วยกัน ดูตรงมิเตอร์ครับ แผงผลิตได้สองร้อยแปดสิบห้าเอา สามจุดสาม มาคูณเป็นกำลังวัตต์ แล้วก็บวกลบกันจะเหลือออกมาเป็นจำนวนเท่านี้ เริ่มขึ้นมานะครับ เก้าร้อยสามสิบ วัตต์แล้ว นะครับ เห็นไหมเผื่อแป๊บเดียวภายในระยะเวลาแบบไม่กี่นาทีเพราะว่าแสงมันก็เริ่มมีบ้าง เริ่มมีแดดเข้มข้นขึ้นมานะครับเก้าร้อยวัตต์นี่ก็ เห็นไหมครับตรงนี้ไฟเริ่มขึ้นมาอีกแล้วเมื่อกี้เจ็ดร้อยเป็นแปดร้อยแล้วครับไฟที่เหลือ อ่าถ้ารันเอก็เอาของการไฟฟ้ามาใช้อีกแค่หนึ่งร้อยวัตต์เองนะครับมันก็จะประหยัดลงมาประหยัดลงไปเรื่อยๆนะครับยิ่งแดดออก ยิ่งมี พลังเหลือๆกำลังไฟนะครับ นี้ ยังมีตัวกันย้อนนะครับโหมดกันย้อนเปิดไม่ให้มันย้อนกลับเข้าสู่มิเตอร์นะครับตัวนี้ อันนี้ผมปิดไว้อยู่เป็นโหมด ท้องฟ้านะครับก็ครึ้มนะครับครึ้มวันนี้ครึ้ม ยังไม่ อ่ามีแดดมันครึ้มเมฆนะครับแต่ร้อนอบอ้าวมากครับ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับ คนที่สนใจนะครับในระบบโซล่าเซลล์ ครับ เผื่อท่านที่กำลังมองหาอันนี้ก็นำมาแชร์มาเล่าสู่กันฟังนะครับเป็นข้อมูล แต่ให้รู้ว่าเออแดดประมาณอย่างนี้เวลาเท่านี้ใช้แผงประมาณนี้ผลิตไฟได้ยังไงทำอะไรได้บ้าง ฝากไว้ด้วยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม พบกันใหม่ในคลิปต่อไปสวัสดีครับ